ครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อยู่ที่โรงอาหารรัฐสภานะครับ ยามเช้าวัน จันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 นะครับ ก็วันนี้อยากจะ รีวิว ที่โรงอาหารรัฐสภามีอาหารเจด้วยนะครับ ก็ 3 อย่าง 50 บาทมีอะไรบ้าง มี 3 อย่าง 50 บาทนะครับ แบบเจเลย มีลาบเห็ดนะครับ มี แกงโฮะแบบเหนือนะครับ แล้วก็ ผัดวุ้นเส้นนะผัดวุ้นเส้นนะ เรามาชิมกันหน่อยดีกว่าครับ วันนี้50 บาท 50 บาท วันนี้มีอารมณ์อยากจะเป็นแบบ พวกมังสวิรัติ รสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ ข้าวเป็นข้าวกล้อง วันนี้ไม่ อย่างนี้ได้สดชื่นสบายๆครับ อันนี้ก็มาติดตามข่าว รัฐบาลเศรษฐา รัฐบาลเพื่อไทยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง 30 บาทรักษาทุกที่นิด้าโพล ที่ว่านายกรัฐบาลเศรษฐานายกเศรษฐาจะอยู่ยาว แล้วก็ ผมมีความสนใจเรื่อง งบประมาณปี 67 ครับ วันนี้เขาจะมีการประชุม คณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างอันนี้ลาบเห็ดนะ อร่อย อร่อยแบบรสชาติจะไม่ได้เข้มข้นมาก ไม่ได้ใส่ไอ้ เขาเรียกอะไรอะ น้ำปลาพริกน้ำปลาด้วยนะ นี่แกงโฮะแบบเมืองเหนือนะ แกงโฮะแบบเมืองเหนือ จริงร้านนี้ผมทาน บางทีก็จะทานแบบปอเปี๊ยะทอดบ้างเผือกทอดบ้าง เนี่ยมีอยู่ร้านเดียวใน โรงอาหารรัฐสภานะ ด้วยความเป็นเหนือ อร่อยดี ผมว่าทานแล้วสดชื่นดีฮะ เผื่อใครแวะมาโรงอาหารรัฐสภาก็ทานอาหารเจได้นะครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ